อ้าวเบาแด่ เอ๊ะ
นั่นมึงคุณว่าผมมากแฟนผมลุกไปเยี่ยวเลยเห็นไหม
แหมแหวงนี่นะอูบอกอูขอร้องมึงอย่านะมึงปล่อยเด็กเขาไปมีอนาคตเหอะฮะทำไมมึงต้องจุกเขามาลงนรกด้วยฮะแหมเด็กๆเนี่ยชอบจังตูกใหญ่ๆเนี่ยชอบจังฮะแม่พอ เดี๋ยวแหมพอเวลาเอานุ่งไม่ดีหน่อยก็เอาเขาไปตบบงเคเวยฮะ ฮะ ฮะ มึงอ่ะมึงอ่ะมึงได้ไหมมึงทำแบบเนี้ยมรกกได้กี่ผัวจงมึงอ่ะ ฮะโง่โง่แบบเนี้ย นี่รู้ไหมพี่ผู้หญิงเขาว่ามาบ่งกับผมว่า มัน มันไปอ่ะไอ้หนูเนี่ย แบบลีลาหมาไม่แดดเลยนี่นะถ้าวันหลังมึงพาหญิงไปนะมึงเพจมาหาอูได้ แล้วเดี๋ยวอูจะจ่องท่าดีๆมึงเยอะๆอ่ะนี่นี่แล้วมึงรู้จักกงจาก นารกไหมอ่ะโอ้ถ้าไม้ตายอ่ะอ่ะ นี่นะถ้ามึงปรึกษาอูจะนี่นะมรกกเขาไม่ทิ้งมึงหรอกอ่ะไอ้จ้า อะ อะไรเนี่ย ข้างผู้ลม
อ้าวโอ้ยยังไม่ลืมอีกเพลงกูนึกว่าจบไปแล้ว
พ่อผม ได้แต่งเพลงยุคนี้
แหมเอาเมียมาทำงานทีหลังไม่ต้องมางานเลย
โอ้โหใช่แต่วันนี้จะไปออกรายการแล้วนี่ แม่พาผมไปเที่ยวเกาะพี่
แล้วจะมาบ่นทำไมเกาะเสม็ดสวยออก
แหมเกาะจะแมกเกาะกลางขนงเนี่ยแม่ตื่นมาแม่งลกวิ่งกันเต็มเลย แหมอูตื่นมานึกว่าชายทะเล อ่ะ อ่ะ ข้างบุลม เพลงพ่อผมยุคนี้ กว่าจะร้องได้ ต้องหมดไปสิบกว่าล้าน
ค่าเพลง
ค่าบอง เพลงยุคนี้เป็นเพลงรายได้การกุศลรายได้ทั้งหมดจะรวบรวมเงินไปตึกกาวให้เด็กของเตยดม ช่วยช่วยช่วยหน่อยกันครับ ถ้ายุคนี้แหละ
พอแล้วลูก
ทำไมครับ
เดี๋ยวยอดเทปก็ไส้เส้ยแตกหมด
ได้อูเนี่ย